สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ หลายๆคนก็หยุดอยู่บ้านอาจจะไปเที่ยวแล้วนะครับแต่ลุงชัยยังไปไหนไม่ได้เลย มีหน้าที่ขายของขายผ้าก็ต้องเอาผ้ามานำเสนอ วันนี้ผืนที่หนึ่งนี้เป็นผ้าทอยก ปักดิ้นทองนะครับเป็น4 เมตร ลายเทพพนมนะครับลายเป็นยังไงดูครับลายเทพพนม นี่ครับลายเทพพนมดิ้นเงิน อันนี้นะครับไม่ใช่ดิ้นทองนะครับดิ้นเงิน มีหน้านาง4 เมตรตัดได้เต็มชุดหรือแบ่งเป็น2ผืนก็ได้บางคนบอกว่าเอ๊ะทำไม ท้องผ้าเป็นยังไงนี่ครับเห็นไหมครับท้องผ้าจะมี ลักษณะการด้านล่างของการทออันนี้เป็นด้านหน้าจะเรียบจะออกดอกจะเด่นสวยนะครับฉะนั้นนี่คือท้องผ้ากับหน้าผ้าอันนี้มี4 เมตรนะครับตัดชุดได้เต็มชุด หรือจะแบ่งเป็นสิ้นคือท่อนล่างนั้นก็ได้2 เมตรก็แบ่งได้แบ่งขายนะครับแบ่งขายสำหรับผ้าผืนนี้ ถ้าจะเรียกว่าเป็นสีเขียวเขียวมะกอกมันก็ไม่ใช่นะครับมันคล้ายๆสีกระเลียวครับแต่เขียวอมดำเขาเรียกเกลียวนะครับอันนี้ นานๆจะเห็นสักครั้งหนึ่งนะครับสีแบบนี้ไม่ค่อยมีสำหรับใครที่ ต้องการ เก็บไว้สำหรับให้ผู้ใหญ่ ที่เรานับถือหรือนุ่งเอง อย่าไม่ต้องกลัวดำนะครับ ไม่ต้องกลัวดำครับ ยิ่งใส่ยิ่งสวย เพราะว่าผ้าไหมเนี่ยกับสีดิ้นเงินเนี่ยมันจะขับผิวนะครับอันนี้เป็นผืนแรกเราเสนอใน หมายเลขของ หมายเลขนี้ก็คือ A4 A054 นะครับ A054 อันนี้ ติดต่อลุงชัยมาลดพิเศษนะครับในช่วงนี้ผมลดให้พิเศษทุกผืนทุกคน ไม่ต่อก็ลด นะครับไม่ต่อก็ลดให้ นะครับฉะนั้น ลองดูติดต่อมานะครับอยากจะคุยจะสอบจะถามผืนไหน บอก รหัสผ้า ที่ขึ้นอยู่ในคลิปนี้แต่เป็นภาพนิ่งนะครับจะบอกรายละเอียดแล้วก็บอกรหัสหมายเลขผ้ามาลุงชัยจะได้หยิบเข้ามาตอบรายละเอียดให้คุณทราบได้นะครับเดี๋ยวดูผืนต่อไปครับวันนี้ไปมีผ้าพื้นๆของจังหวัดสุรินทร์ มาอีกหลายผืนนะครับซึ่งผืนที่สองนี่ก็ เป็นผ้าลักษณะที่ในท้องถิ่น เฉพาะถิ่นนะครับเฉพาะถิ่นเดี๋ยวดูกันว่าผืนที่สองนี่เป็นยังไง ครับผืนที่สองครับวันนี้ เป็นสี ค่อนข้างจะ เข้มนิดนึงนะครับเป็นสีดอกอัญชัน สีดอกอัญชันเป็น เปลือกไหมผ้าเปลือกไหมกระนิวด้วยนะครับ เป็นลายเม็ดข้าวเป็นลายเม็ดข้าวจะเป็นยังไงครับดูสิครับกระนิวคือเส้นที่วิ่งจากบนลงล่างเห็นไหมครับที่เป็นประจุดปะเหมือนไข่ปลานะครับ แล้วก็เป็นเม็ดข้าวก็เล็กๆสีขาวเนี่ยนะครับในร่องเขียวนะครับอันนี้เป็นเหมือนกับลาย น้ำไหลนะครับวันนี้แสง2 วันนะครับแสงแรงมากเลยไม่ได้เปิดไฟช่วยอะไรช่วยนะครับ ผ้าผืนนี้ยากประมาณ2 เมตร นะครับเป็นกระนิวคือทอใส่กระนิวคือขวางลงขวางลงนี่เพื่อให้เกิดความเป็นลายที่แน่นขึ้นนะครับสำหรับผ้าผืนนี้ไม่บางนะครับหนานิดนึงหนากว่าไหมจุนนะครับถ้าเป็นไหมเปลือกไหมจะหนากว่าเล็กน้อยไม่มากหรอกครับถ้าถามว่าบางไหมไม่บางหนาไหมก็ไม่หนาก็พอดีพอดีนะครับสำหรับนุ่งก็ได้ตัดเสื้อก็ได้นะครับสำหรับผืนนี้ผืนที่2เดี๋ยวดูผืนที่3ครับเป็นอันนี้เป็นผ้าไหมมัดหมี่นะครับเป็นผ้าไหมมัดหมี่ ลองดูนะครับดูลายเต็มๆนะครับ ครับผืนที่3สำหรับวันนี้เป็นผ้าไหมมัดหมี่นะครับเป็นลายดอกมะเขือ นะครับเป็นลายดอกมะเขือ สวยทีเดียว2 เมตรนะครับ เอาทำเป็นผ้าซิ่นได้ ลายคุมเชิงบนก็เป็นเส้นเหลืองตามปกติลายคุมเชิงล่างดูสิครับลายคุมเชิงล่างอันนี้ราคาไม่แรงนะครับไม่แรงถามว่าฝีมือพอใช้ได้ไหมครับฝีมือใช้ได้ครับดีที่สุดเท่าที่จะ คัดสรรไว้ให้ได้แล้วสำหรับผืนที่3เป็นลายที่เป็นแบบพื้นบ้านที่เขาใช้กันอยู่นะครับดูผืนที่4ต่อไปสำหรับวันนี้ครับ ครับผืนต่อไปเป็นลายโฮเป็นไหมบ้านนะครับเนื้อหยาบนิดนึงทอมือโฮสีดำนะครับ ดำก็ไม่ ดูสิครับ ใช้งานไหนครับสีดำ ไม่มีหน้านางไม่มีเชิงนะครับทั้งสองด้านเป็นเหมือนกันนะครับก็คือหมายว่าตัวคุมลายบนเหมือนกันจะกลับลูกศรหรือไม่กลับลูกศรมันก็กลับสลับกันอยู่แล้วนะครับสำหรับโฮ ลายโฮนะเป็นลายประจำถิ่นนะครับเป็นลายประจำถิ่นใส่เล่นอยู่บ้านก็ได้ถ้าไม่ถือนะครับสีดำสีดำดีนะครับคือเป็นสีที่หนักแน่นนะครับหนักแน่น ติดต่อเข้ามาได้ครับ 0885909786 เดี๋ยวดูผืนต่อไปครับสำหรับวันนี้ยังเหลืออีกหนึ่งผืนเป็นผ้าไหมมัดหมี่เหมือนกัน3ตะกอนะครับ3ตะกอ ใส่แล้วสวย คนไม่สวยใส่แล้วก็จะสวยนะครับ ครับ ผืนที่5สำหรับวันนี้ เป็นลายอะไรครับ ลายแปลกๆจะว่าลาย มุกกรอย ก็อาจจะได้นะครับเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับ มีหน้านางด้วยนี่คือความสำคัญคือมีหน้านางด้วย สองด้านนะครับสองด้าน สีลายคม สีสวยนะครับออกแดงแดงอมส้ม นะครับออกแดงอมส้ม ผ้าผืนนี้คุมลายเป็นยังไงนะครับเชิงนะครับลายเชิงคุมเชิงลายคุมเชิงข้างล่าง ก็ดีนะครับดูสวยดีนะครับเขาเรียกว่าตีนแดงหัวแดงตีนแดงนะครับเชิงแดงนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นผ้ามัดหมี่ผูกลายแปลกๆอันนี้มีอยู่คุ้มเดียวนะครับที่ผูกนะครับถ้าเป็นคุ้มอีกเป็นทางด้านที่มีเป็นเขมรเยอะก็ไม่ค่อยผูกกันนะครับไม่ค่อยผูกกันใส่หน้านางด้วย ทั้งสองด้านนะครับนุ่งได้ผ้าผืนนี้แค่ประมาณ2 เมตรโดยประมาณนะครับอาจจะถามว่าทำไมใช้คำว่าประมาณเพราะว่าเวลาช่างตัดอาจจะบวกนิดนึงลบนิดหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับบางทีไม่ถึงผ้าเป็นหลามีผ้าเป็นเมตรมีครับเป็นบางครั้งซึ่งเราจะไป เอาตรงๆนั้น ค่อนข้างจะยากนะครับค่อนข้างจะยากฉะนั้นเราจะเลยเรียนเอาไว้ล่วงหน้าว่าบางทีมันจะขาดนิดขาดหน่อยเกินนิดเกินหน่อยก็อย่าว่ากันนะครับสำหรับลุงชัยใครติดต่อมา พูดคุยสอบถามรายละเอียดหรือว่าต่อรองราคาได้ครับ สนใจเมื่อไหร่สนใจผ้าไหมนึกถึงลุงชัย 0885909786 นะครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ ก็ต้อง มีแค่5ผืนเอาไว้ผมพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอบคุณครับ